นี่ค่ะ วันนี้วันที่สี่นะคะ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ดค่ะ ตอนนี้เรากำลังลุยแล้วค่ะ จะปลูกต้นมะม่วงกับกล้วย กล้วยเอ่อหอมทองปทุมธานีนะคะ นี่ค่ะ คุณพี่ชายกับคุณแม่ คุณน้าสาวช่วยกันกำลังขุด ขุดหลุม เรียบร้อยค่ะ เรามี ตอนนี้เรามีน้ำดอกไม้สีทองเพิ่มมาอีกสามต้น แล้วก็ฮาทูอีกสามต้น แล้วก็ เอ่ออกล่อง เอ้ยไม่ใช่อกร่องขอโทษ เอ่อ เขียวเสวยสองต้นเอ้ยสามต้น อย่างละสามค่ะ นี่ค่ะ เป็นยังไงคะ ดินแข็งดีไหมคะ นั่นแหละ อันนี้พื้นฐาน พื้นฐานนะคะ นี่ค่ะ พี่ยศอยู่นี่ โอเค เดี๋ยวเนียงปลูก
วางไว้ก่อน
จะวางไว้ก่อนวางขุดเลย เดี๋ยวเนียงปลูกเอง โอเค นี่แหละ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะให้ชมต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวเอาต้นกล้วยมาวางก่อน โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ คุณฝรั่งบ้านสวนมาแล้วครับ เจ้าของสวนมาแล้วครับกำลังเอาต้นกล้วย วางที่อาโลบองชู
สวัสดีครับ
กำมองสาฟาอาโตอาโต
Bonjour mon amour. Ça va?
ทอกอปุติปือ What are you doing maintenant?
Je pose des bananiers
อ่า
et de les planter.
อ่าฮะ เรากำลังจะปลูกกล้วยอะไรคะ
กล้วยหอม
ว้าว เก่งมากกล้วยหอมปทุมธานี
ปทุมธานี
ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอดูผลนะคะว่า กล้วยหอมปทุมธานีกลับมาอยู่ที่สุรินทร์จะงามสักแค่ไหน
นั่นแหละ
โอเคไหม นี่ค่ะ นั่นแหละ คุณแม่ยายเอาน้ำใส่หลุมเลย นั่นแหละ เดี๋ยวเนียงจะลงปลูกแล้ว นี่ค่ะ พี่ยศกำลังขุดหลุม คุณแม่ยายใส่น้ำ โอเค พอแล้วมั้ง ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวมันเน่า พอพอพอถ้าเยอะเกินมันจะเน่าค่ะ นี่ค่ะ โอเค เยี่ยม ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ว้าว สุดยอดค่ะ เราปลูกเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้คุณพี่ชายกำลังเอาปุ๋ยขี้วัวใส่นะคะ นี่ค่ะ ว้าว ปลูกเสร็จแล้วค่ะ บ้านสวนทรงรัก หลังจากถมที่เสร็จนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห สวยมากเลย นี่ค่ะ เป็นแถวเป็นแนวนี่ค่ะ พี่ยศกำลังเอาปุ๋ยขี้วัวใส่ อือหือ สุดยอดค่ะ ดูสิ ขอบคุณพระเจ้าเนาะพี่ยศเนาะเห็นไหมมันไม่มีเฉาเลยแม้แต่ต้นเดียวอ่ะ สดชื่นมาก ก็มีเนี้ยมีแผนไง ต้องต้องใส่น้ำให้ ใช่ ต้องใส่น้ำก่อนที่เราจะลงปลูก ข้างล่างมันมันไม่ร้อนไง ใช่ อุ้ยสวยมากเลย ว้าวคอยดูเหอะจะสวยงาม บ้านสวนทรงรักค่ะ เรามีกล้วยหอมพันธุ์ปทุมธานีนะคะ แปลงนี้ทั้งหมดเลย ตอนนี้เราเหลือต้องหาต้น เอ่อกล้วยของเรานี่แหละน้ำว้ามาแซม อีกหลายต้นอยู่เพราะว่าแถวนี้ยังไม่ครบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ค่อยค่อยเอาออกมา นี่ค่ะ ว้าว สวยมาก โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ห้านะคะ เดือนเมษาเอ่อพฤษภาคมค่ะ สองห้าหกเจ็ดค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราปลูกกล้วยหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ พี่ยศใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วค่ะ เราใส่ปุ๋ยคอกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เป็นแถวเป็นแนวค่ะ สวยมากเลย เช้าวันใหม่ค่ะ ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ห้าค่ะ พฤษภาคมสุดยอดค่ะ ดวงอาทิตย์สวยงาม นี่ค่ะ ดวงอาทิตย์สวยมากค่ะ นี่ค่ะ เราก็ปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องโตโตโตนะลูก กล้วยหอมของเราจะไม่เฉา ไม่เน่าไม่ตายอาเมน พระเจ้าปกป้องค่ะ นี่ค่ะ เป็นแถวเป็นแนวค่ะ ว้าว นี่ค่ะ เราแซมต้นมะม่วงตรงกลางนะคะ ขอบพระคุณค่ะที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ บ้านสวนทรงรักค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูว่า แปลงข้าวของเราที่เคยปลูกข้าว ดัดแปลงมาเป็น แปลง พืชผักเกษตรผสมผสานแล้วค่ะ เป็นกล้วยหอมทั้งหมดเลยแปลงนี้ ขอพระเจ้าอวยพระพรออกดอกออกผลอย่างมากมาย ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามชมค่ะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ